ต้มหน่อไม้ฟดดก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 ด ผีอีกหม้อ เมนูส้มตำ ลงอันนั้น อันนั้น อิหยังวะ ลงไอไอไอมามือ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  ถือถือมีดถือมีด <laughs> อันนี้ เขือเทศมะนาว ต้มหน่อไม้กินกับตำมะละกอแซ่บๆ ใส่ปลาร้าลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเพิ่นว่านั่นล่ะ หลงอันไม้ถือกล้องโอ้ เว้าผิดเว้าถูก ไม้ถือกล้องเพราะว่า ขากล้อง อู้ พี่น้องเอ้ย ตำมะละกอ กินกับต้มหน่อไม้แบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อืม ตำเลยบ่นี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาจวดจวดนำกัน เฮ็ดเองถือเอง ส่งเอง สิโคเล่โคเล่แนวใดน้อบาดเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสต็อปไว้แป๊บหนึ่ง จั่งพ้อกันตอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ